จากการได้ต่อเสา เมื่อวาน เดี๋ยวผมจะถอดแบบเสา จะดูว่ามันจะ สโลปยังไง ต่อเสาแบบไหน สวยไหม โอเค เดี๋ยวมาดูตอนที่ผมถอด แบบเสา นี่ครับถอดแบบ เสาแล้วต่อแบบ ต่อเสาแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้ มือ ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ถอดเพราะว่า ปูนมันใหม่ ถ้าจะถอดแบบข้างนี้ก็ต้องเอาเหล็กให้ตรง ตั้งเหล็กให้ตรงแล้วก็ ถอดแบบได้นี่ปล่อยให้มันสักสองวันก่อน แล้วค่อยถอดแบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วน ฝั่งนี้ก็ ตั้งแบบใหม่ ฝนดังตกลงมา ไม่ทันเสร็จ เดี๋ยว ติดตาม ต่อไปนะครับ ผมมาแล้ว ครับ <coughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อเสานะครับ เสาเนี้ย ว่าผมจะต่อแบบไหน บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าผมทำคนทำคนเดียว เดี๋ยวมาดูกัน ว่าผมจะ ใช้ขั้นตอนแบบไหนในการต่อเสา ทำทำคนเดียวก็ทำได้แต่ว่าอาจจะยากนิดนึง เพราะว่ามันลำบากนิดนึง ไม่มีใครค่อยจับค่อยส่งอุปกรณ์ แต่ว่ามันก็ พอทำได้
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling. I've seen a lot of people who don't know what work is. I've seen a lot of people who don't know what thirst is. I've had a taste of evil and tried to cure the sickness, but I just keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead 'em into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
เป็นไงครับ สร้างบ้านด้วยตัวเอง สร้างคนเดียว ก็สามารถสร้างได้ แต่ว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึง ยากนิดนึง อันนี้ครับ เดี๋ยวเสานี้ ผมต้องถอดอันนี้ออกก่อน เสานี้มันสูงหน่อย โอเค อันนี้ต่ำหน่อย โอเคครับเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับ อันนี้เสาที่เสร็จแล้ว